ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่จำเป็นจะต้องเดินทาง โดยการที่ต้องเติมน้ำมันออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งลูกไปโรงเรียน ไปทำธุระ ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลยังจัดตั้งไม่ได้นะครับ การอุดหนุนหรือนโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำมันก็จะนิ่งสงบนะครับ ทีนี้เมื่อปล่อยให้ราคาน้ำมันกลับมาเป็นปกตินะครับ มันก็จะแตะลิตรละ สี่สิบ บาทนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือปลูกต่อไปนะครับ ปลูกสิ่งที่กินได้นะครับ ปลูกให้เหลือกินนะครับ แล้วก็ปลูกให้เหลือแจกนะครับ เมื่อเหลือแจกเราก็จะได้มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแก้ไขได้ก็คือปลูกมันลงไปครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ราคาน้ำมันจะเป็นยังไง เราก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราควบคุมตัวเองได้อย่างเดียวว่า ถ้าในผืนดินของเรามีทุกอย่างที่เรากินได้นะครับ แล้วมันหลากหลายครบห้าหมู่ มีทั้งโปรตีน มีทั้งไขมัน มีทั้งวิตามิน มีทั้งเกลือแร่ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต แป้งจากกล้วยผลไม้ต่างๆนะครับ เราก็จะไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรผสมผสานมันก็จะเป็นข้อดีประมาณนี้นะครับ ก็สู้ๆครับทุกคน